เอา สวัสดีครับฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มมาละสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับวันนี้ฉีดวัคซีนหนึ่งเข็มไฟเซอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สังเกตการสามสิบนาที นะครับ ไม่ป่าหน้ามึงเด็ก นางใกล้เด็ก ก็สังเกตการสามสิบนาที เข็มสองวันที่ยี่สิบสี่ ไปก่อนนะสวัสดีครับ